ฮวงจุ้ยรับอรุณกับทีมงานอาจารย์หม่าวันนี้ เป็นการสานงานต่อจากท่านอาจารย์ที่ได้เคยช่วยแก้ไขฮวงจุ้ยบ้านพักอาศัยที่เสียหายหนักมาก ๆ ให้กลับดีขึ้นได้ในระดับหนึ่ง และพร้อมที่จะเดินหน้าต่อ โดยทีมงานก็มาลงรายละเอียดการทำฮวงจุ้ยให้ดียิ่งขึ้นต่อไป
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ สรุปแล้วว่าตำแหน่งนอนเนี่ยก็คือยืนตามตำแหน่งเดิมคือ NW 2กับ NW 1แต่ว่าเปลี่ยนขนาดเตียงซะ ให้เป็นเตียงไซส์เท่ากัน แล้วก็แนวก็เป็นฟ้าดินบรรจบปกตินะคะ
แนวเดิมนั่นแหละ
แล้วโต๊ะอาหารเนี่ย
ต้องเถิบไป
ทุกวันเนี่ย มันอยู่ในในใต้ เดี๋ยวเราจะเลื่อนไปอีกนิดนึงเพื่อที่จะให้อยู่ในสองเต็มๆอยู่ใน SW เต็มๆประตูหลังให้ใช้บานฝั่งนู้น
บานฝั่งนู้นฟิกไว้บาน
อ่าบานฝั่งนู้น เพราะว่า SW เนี่ยจะจะเริ่มประมาณจะเริ่มที่ประมาณอะไรนะ น้ำพุตรงนั้นแหละ แล้วเลยไปหน่อยนึง
ต้องเถิบอันเนี้ยไป
ทีนี้คุณแม่เนี่ยเก้าอี้ของคุณแม่เนี่ยจะจะอยู่ที่ประมาณน้ำพุนั้นนะคะ
ค่ะ
จะตั้งอยู่ที่น้ำพุ
นั่งนั่งทานข้าว
อันนี้นั่งทานข้าว fix เลยนะ ห้ามเคลื่อนห้ามย้าย โต๊ะจะมีเก้าอี้จะมีสี่ตัวนะคะ
เดี๋ยวเราเลื่อนให้เขาเลย
อ่ะเดี๋ยวเลื่อนให้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูอีกอันหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอีกนิดนึงประตูหน้า
ที่สำคัญคือประตูหน้าประตูหน้าบานฝั่งมังกรจะเป็นมงคลกว่าเพราะฉะนั้นล็อกฝั่งเสือไว้และใช้ฝั่งมังกรแทน
ประตูหน้า ค่ะ เป็นบวกสาม
อาป๋ากำลังจะไปล็อกให้
เปิดฝั่งนี้แต่ว่ามันเปิดไม่ได้ต้องต้อง
ตอนนี้มันเปิดไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีมันมัน
ไม่เปลี่ยน
ตัวกุญแจล็อกมันอยู่อีกฝั่งนึง
ให้ใช้ฝั่งมังกรแทน
ถ้าคืออ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ปิดไว้ปิดไว้
ไม่ไม่
มันต้องเปลี่ยนมันต้องเปลี่ยน
เปลี่ยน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 วิธีใหม่
แต่ว่าอันนี้ไม่ยากเดี๋ยวให้ช่างเขาทำ
ถ้า ถ้า อ่ะแต่ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ต้องตีกรอบประตูแดง
เปลี่ยนไปเถอะลองดูลองดูแล้วเดี๋ยวคุณเขาคุณพี่เขาจะเชิญอีกรอบนึง
งั้นเปลี่ยนด้วยแล้วตีกรอบประตูแดงด้วยเลยนะที่รักนะเพราะยังไงก็คือแยกพิฆาตไปด้วยกันเลย
ก็ แต่ว่าบางบาน
เพราะประตูมันแคบสองทิศแล้วก็บวกอันนึงลบอันนึง
อ่ะเราเอาตัวล็อกที่ฝั่งนี้เหรอ
ไม่ใช่เออคือคือเขาอยากให้ใช้บาน
อ่ะเพราะประตูมังกรมันเป็นบวกประตูนี้มันเป็นลบ
แบบ ปิดการการโอเคค่ะ
ทีนี้ตรงเนี้ยเราอยากจะให้วางวางฉากส่วนตัว
ประตูมังกรคือประตูฝั่งซ้ายมือซึ่งมีความเป็นมงคล
วางฉากวาง เราจะได้วางทั้งประตูหลังแล้วก็วาง
สำหรับบ้านนี้
ด้วยกันการรั่วไหลจะลดน้อยลง
จากเหยียชาฝูปัง
ฉากฉากบานอันนึง
ค่ะหน้าตรงกลางข้าว
ตู้โชว์หน้าก็ดี
ตู้โชว์
ตู้โชว์
ตู้โชว์คนจะใช่ที่ไม่มีเงาสะท้อนนะ
ใช่ ทีนี้
อ้าว
โต๊ะ
นะอันนี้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 ที่นิดนึงที่เราเราเราทำดี
ให้ทำส่วนกวน
ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตามช่างมา
อ่า
กั้นพลัง
พอพอพอเปิด
ย้ายตำแหน่งแล้วปิดตัวนี้เปิดตัวนี้ค่ะเปิดตัวนี้ตัวเดียว
เออพอเสร็จปุ๊บอันนี้จะล็อกไว้ตายตัวพอเข้ามาปุ๊บให้เปิดสมมติเขามีตู้โชว์เขามีตู้โชว์ตู้โชว์มันจะบังประตูข้างบังประตูหลัง
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าตรงน่าจะโดนขยับไป
อืม
ก็จากประตูหน้านะคะ
นะผมเข้าใจอยู่ว่ามันไม่ง่าย
เปิดเข้ามาปุ๊บพลังมันจะพุ่ง
มันไม่ง่าย นอนที่เดิม
ไปยังประตูหลังเลย
ไม่ได้มัน
หนึ่งร้อยไม่ใช่หนึ่งจุดห้า
ทางนี้
เพราะฉะนั้นสำคัญในวิชา
หนึ่งร้อย
เออ
บ้าน คือต้องเบรกพลังด้วยการมี
ไม่ได้ใช้นานแล้ว
ส่วนกวน โดยใช้ตอนนี้เราใช้ฉากหรือใช้ตู้โชว์
หรือต่อเจ็ดห้า
ตั้งกั้นไว้เถิบเข้ามานิดนึงนะคะ หรือเรียกว่าลานด้านใน
เขียนเขียนผิด
กั้นไว้
แต่แต่ให้ถูกแต่หมายถึงว่ามัน
เอาแค่หนึ่งต่อเจ็ดห้าวัดให้เขาหน่อย วัดขึ้นจากข้างหลังมาสี่เมตร
ไม่เป็นไรมันมันแล้วก็
สี่เมตรเจ็ดสิบ
เป็น
พี่นะ
เป็นที่ตั้ง
ก็พี่
นี่ไงนี่ไงวิชานี้แหละ
เก้าอี้ ทำงานย้ายมานั่งฝั่งนี้
หลังกาเนี่ย
เป็นหนึ่งสามห้ากับสามหนึ่งห้า แล้วเป็นตำแหน่งหวยใช้สวรรค์ของบ้านนี้
นั่งตรงตรง
คือเดิมครั้งเก่าครั้งเก่าตอนนั้นที่ท่านอาจารย์มาตรวจให้บ้านนี้
โอเค แต่ว่าเมื่อกี้บอกเขาแล้วว่าอย่าใช้เก้าอี้แบบนี้
เก้าอี้ทำงาน
เขาไม่เอาที่ที่มีสี่ขา
ให้ตั้ง
เก้าอี้แบบเนี้ย
ตรงนั้นนะคะตามดาวปี
แต่ว่าเอา เต็มเต็ม
ซึ่งจะต้องใส่ใจย้ายทุกปี
ขอ
นี่รู้ไหม
อันนี้เป็นกรณีพิเศษสำหรับบางบ้านที่ต้อง
สี่ขาแล้ว
เอเห็นผล
เอาอะไรอีก
รวดเร็วทันใจ ทีนี้พอมาปีนี้แล้ว
เดี๋ยวถ้าไม่งั้นมันต้องล็อกล้อไม่ให้เคลื่อน
การตั้งโต๊ะทำงานตรงนั้น
ค่ะ
ก็แล้วก็
คือมันเป็นของปีเก่าแล้ว
อืมอืมใช่ก็ย้าย
เราก็ต้องย้ายมาตามดาวปี
ดูดดูดดูดอากาศออกจากเมื่อกี้
ซึ่งป๋านั่งเป็นประธานตรงนั้นให้ว่าต้องย้ายมาอยู่ตรง
ป๋าบอกไว้แล้ว
ดูดอากาศออกไปชี้ตรงไหน
นั้นนะ และ
โอเค
โอเค
เอฟมุมนั้น
แล้วอย่างโต๊ะทำงานนี่
โอเคโอเค
จ้ะ
ถ้าย้ายมานี่แล้วเราต้องย้ายอีกทุกปีตามคำ
โอเค
ไม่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 
สั่งของท่านตอน
ไม่ถ้าเขา
อัน
นี้เราจะตั้งถาวรแล้วนะ
เชิญ
อันนี้เป็นอันนี้เป็นตำแหน่งพิเศษของบ้านนี้
ใช่ วิชาพื้นฐาน พิเศษ
โอเค
ตำแหน่งพิเศษของบ้านนี้นะคะ
ค่ะ
ทีนี้ก็คือว่าดูตำแหน่งดูตำแหน่งที่เป็น
เขียนเขียนเขียน
ไว้ตู้ค่ะ ไว้ไว้ตู้เย็นไว้กาอะไรเพราะว่าเขาชอบมีชุดนั้น เดี๋ยวเราให้เขาตั้ง cooler น้ำเล็ก ๆ เป็นก๊อกน้ำมงคลนะคะ
โอเคแบบมันอยู่ NW1 แต่มันเป็นเตียงซะแล้วก็เลย
ใช่แบบ
บางทีถ้าอาจารย์สลับได้บ้างเหมือนกัน
ค่ะ
เป็น W1 แต่ก้อยถามว่ามีอย่างอื่นอีกไหมมีที่อื่นอีกไหม
ก็เอาเอา ไม่เป็นไรเอา W1 ตั้ง safe แหละ ตั้ง safe ให้เป็นกิจจลักษณะไปเลย แล้วก็วางชามรับ
ค่ะ
ดีแล้ว
ทรัพย์บนเซฟ
ฮะ
ชามรับทรัพย์ที่เป็นแบบตามปีเกิดมีนะ เอาไหม
มีไหมคะ มีเอาเอา
มีค่ะ เขาอะเกิดปีหนึ่งเก้าหกห้า เป็นตำแหน่งอีสานนะคะ ชามดำเหรียญหนึ่ง
E สาม ชามดำเหรียญหนึ่ง
ดำนี่คือทำอะไรนะ วางผ้าหรือว่า
ชามดำวางสามารถวางชามเซรามิกและปูผ้าดำได้
เออเหรียญหนึ่งเหรียญในวิชานี้ไม่ได้ใช้นานแล้ว
นานมาก
ไม่ได้ใช้นานมากแล้ว
นานมาก แต่อาจารย์ชอบใช้นะเมื่อก่อน
เหรียญหนึ่งเหรียญ
ที่ E สาม
E สาม
ชามดำเหรียญหนึ่งเหรียญแท้ดีที่สุดเขียนไว้ด้วย
เหรียญแท้ดีที่สุด
ใช่
ชามรับ
ใช้โอ้อุติเชียนนี่ต้องซื้อเป็นพวงแล้วมาแยกต่างเลย
อุบิเชียน
อืม
อืม
ชามรับทรัพย์สัตตโลหะ
งั้นเอาเหรียญหนึ่งไปทำไฟ
เขาเขียนไว้ว่าชามรับทรัพย์สัตต
คือเขาเขาต้องใช้ชามสตโลหะและปูผ้าดำข้างในแล้วก็วางเหรียญลงไปหนึ่งเหรียญ
ผ้าดำแล้วก็เหรียญ หนึ่งเหรียญเหรียญแท้ดีที่สุด
ค่ะ
อันนี้ตามเจ้าบ้าน
ค่ะ
มีอะไรไหม
ตำแหน่งผลไม้
ผลไม้ก็เมื่อกี้แหละ หรือว่าอาจารย์อาจารย์มีมีมีตำแหน่งอื่นป่ะ
เอาไม่ได้ไม่ได้ เพราะว่าเพราะว่าถ้าถ้าไม่งั้น NW1 ต้องติดรูป NW1 ต้องติดรูป
เดี๋ยวนะ
เอานอนอยู่
เห็นอาจารย์ใช้
ใช่
ชาม
รูปกองเงินกองทอง
iPad ร้อนอยู่ในห้องเอ้ยอยู่ในรถร้อนจี
อะ
เออเราคิดอย่างอื่นก่อนมีอะไรอีกไหม
น้ำ น้ำหยางเราไม่ขยับเนาะ
หมอว่าในเนี้ยมันไม่มีเสียงมันนิ่งมันดูมัน
เออพี่
เงียบจัด
เหมือน
กินเสียงไหมกินเสียง
ไง
กลิ่นเสียงอะไรเงี้ยแล้วการเคลื่อนไหวอะไร
กินกับเสียง
ก็กลิ่นเสียงก็
เงี้ย
NW อยู่แล้ว
มันนิ่งๆอ่ะ
เหนือบนเตียง
ไม่ไม่ถ้าอย่างนั้นก็วางใน NW สามเพราะ NW สามมันเป็นประตูห้องอีกห้องหนึ่ง
คือความรู้สึกเหมือนเราไปโรงแรมแล้วมันมีไอดีอะไรอย่างเงี้ย
หรือไม่ก็ต้องปลายเตียงเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดว่าวางเตียงสองเตียงใช่ไหม
เตียงเดี่ยวใช่ไหม
อ่า
มันก็จะมีที่หน่อย
ระหว่างเตียงเดียวใช่ มันก็จะมีที่เพิ่มขึ้นละ ทีนี้ เราให้
คือมันเหมือนไม่มีชีวิตชีวา
ใช่
ใช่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 
พลังพลัง
อะ
มัน
เรา SE เราก็วางชุดที่กระตุ้นดาวปกติใช่ไหมคะ เอาวางข้างๆเขาข้างใดข้างหนึ่งแล้วกัน เพราะมันจะเหลือ SE หนึ่งกับ SE สามสำหรับเขากลิ่นเสียง
ไอ้คู่เหลืองเหรอพี่ไอ้คู่เหลืองเหรอ
ใช่ แต่ไม่ต้องไม่ไม่ต้องเต็มก็ได้อย่างน้อยให้มีต้นคริสต์มาสไว้ก่อน
อ๋อ
แล้วในบ้านนี้ไม่มีหวนช่างเลย เอาหวนช่างที่จำเป็นแล้วกัน เพราะมันก็จะต้องมีหวนช่างชุดหนึ่งบนโต๊ะทำงานเขาพอดี
แล้วก็ยายุคเก้า
ยันยุคเก้ายันยุคเก้าเขามีอยู่นิดเดียว
มีไม่ไม่ครบเลย
ค่ะ กาน้ำเราเพิ่มให้เขาอีกหนึ่งตำแหน่งดีไหมคะ เพราะตอนนี้ตำแหน่งกาน้ำของเขาอยู่ที่
อยู่ที่ E
สี่ไปหก
อืม
เฮ้ยไม่ใช่สี่คุณหมอบอกว่าปลั๊กมันหก
สี่ก็คือหกพี่ห้า สี่คือหกพี่
หกพี่ไปหกพี่ข้าไปอายุ
สี่คือหกพี่ของเขา
สี่ไป N E
ใช่ไหม
ไม่ไป S W สี่ไปสอง
ใช่
ตอนนี้คือการน้ำของเขาเป็นสี่ไปสอง
สี่ไปสอง
อืม
แล้วเราเอาอีกตำแหน่งหนึ่งเราเพิ่มให้เขาอีกตำแหน่ง
สองคือหมอใช่ไหมเอ้ย
เอาไปสอง
สี่ไป
กลาง
เอาสองกลาง
ก็คือหกพี่เป็นหมออยู่ตอนนี้
เพราะงั้นหกพี่ไปอายุ เปลี่ยนเป็นหกพี่หกพี่ห้าไปอายุ เรื่องมันด่วนมันจะดีกว่า
เขาใช้เตาปะล่ะเขามีเตาเตา
เราใหญ่
เตา
จริง
ไม่เตาเขาไปทำคุณพ่อเป็นคนทำอาหารอยู่ตรง
ใหญ่ มันเป็นเตารวม
เราไม่แตะ
นู้น
ห้องใหญ่มากเลย
ต้องเรา
เขาไปทำกับข้าวทางนู้น
มันเป็นครัวรวม
ใช่ใช่ใช่
ไง
ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เราก็เลยจะใช้กา
มันเป็นครัวรวมครับ
เพราะเพราะครัวนั้นใหญ่มากเป็นครัวรั่วไหล เราทำให้
ครัวรวม
เออก็ nature ของเขาคือ
นี่ไงก็คือมันก็เลยให้เยอะไง
นี่แหละ
อันนี้คือ
แล้วเขาก็จะมากินตรงนี้ติ๊กนึง
เนี่ยนี่คือ
ก็กินทั้งวันก็ยังดีกว่าไง
รูปแบบของของวิธีการใช้ชีวิตของเขาด้วยที่
ผิด
ใช
ครัวเนี่ยไม่สามารถควบคุมการทำมาหากิน
่ ใช่
ใช่แล้วไป
ได้แล้ว
คือ
อยู่ตรงนู้น
คือครัวมะหึมามากครัวมหึมา
ต่อให้เรามาแก้ ต่อให้เรา
อันนี้คือปัญหาเขาด้วย
คือคือคือมันก็จะกระตุ้นขึ้นนิดนึงมันก็มันก็จะกระตุ้นขึ้นในส่วนใหญ่แหละ
ใช่ แล้วพอเราไปปรับมันไม่ใช่เรื่องง่าย ที่จะให้เขามาทำเฉพาะครัวที่ที่นี่ อันนี้ก็เป็นงานหลักที่เราจะต้องคิดแล้วว่าจะต้องช่วยเขายังไงละ
ใช่เพราะว่า เพราะว่าของของเขาเองเขาไม่ได้กินข้าวเขาเขาไม่ได้เป็นคนทำเองด้วย
ไม่ได้กินตรงนี้ด้วย
ใช่
เขาก็ไม่ได้กินในนี้ด้วยใช่ไหม
ไม่ได้ตอนเดี๋ยวเราต้องกำหนดให้เขาเอามากิน
ไม่ ตอนนี้เขาบอกว่ามื้อเช้าเนี่ยเขากินในนี้ แต่มื้อกลางวันกับมื้ออื่นเนี่ยเขาก็
เขาไปกินข้างนอก
เขากินที่ออฟฟิศ
ไปกินที่ออฟฟิศ
ไม่เป็นไรก็มื้อหนึ่งก็ยังดีนะ
อ่าก็อย่างน้อยที่สุดมื้อเช้าก็ยังโอเค
ใช่แต่อาจารย์บอกว่ามื้อเช้าก็
ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยน
ไม่ก็ก็อันเนี้ยเป็นปัญหาจดไว้ก่อนก็เผื่อเขาวหน้าเขาบอกทุกอย่างยังไม่ดีขึ้นเลย
ยังดี
มันก็ต้องปรับอีกแล้วอะ
อ่า
ตัวได้
ผมว่ามันน่าจะดี
ตอน
แล้วพอจะ
ขึ้นแหละ
ตอนตอนเช้าแม่ยังมีจิบกาแฟกินชาอะไรที่โต๊ะนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ครอบครัวใหญ่
ตอนเช้าต้องกินข้าวทุกวันที่
อ๋อ
โอเค
โอเค
แล้วหมายหมายถึงที่
กาน้ำร้อนได้ใช้ไหม
แล้วแล้วเราทำไหมคะ
การน้ำร้อนก็ใช้กลางคืนกินโกโก้
อ๋อกินกินอธิษฐานได้เลย
กินใช่ไหมตอนเช้ายังมีมื้อนี้อยู่มื้อหนึ่งนะ โอเค
โอเคโอเค
โอเค
เอาอะไรอีกเอาอะไรอะไรอีก
อ่างอ่างอ่างปลานั้นตอนนั้นแค่ W เฉยๆไม่ได้บอก W หนึ่งใช่ไหมโหลปลาโหลปลาทรงกลมอ่ะ
ทำไม
คือตำแหน่งตอนนั้นบอกแค่ W เฉยๆใช่ไหมไม่ได้กำหนดว่า W หนึ่งใช่ไหมเพราะว่ามันน่าจะ
เปล่าเปล่าไม่ได้บอกว่า
มันน่าจะหลุดออกโอเค
W หนึ่งแค่บอกแค่แค่ตรงนั้น
W
ทีนี้เขามีถังเขามีถังหินฟืน อยู่ข้างนอก
ทำให้ฟื้นมันว้าวมากเลย
อืมแล้วไป
ใช่
อ๋อ
ขัด
อ่ะแก้วาว
งั้นก็ใช้วิชาที่วิชาต้นไม้ไหมอ่ะวิชาต้นไม้หน้าประตูอ่ะ
แล้วมีอยู่แล้ว
เขามีอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันมัน
มีด้วย
ส่วนโชว์จบบ้านเศรษฐี
มัน
โอเค
แล้วดีมันใหญ่ด้วย
มีอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเราจัดชุดบนช่างบนโต๊ะทำงานชุดหนึ่งแล้วก็เราจะเอาเหรียญหกหรือเหรียญเก้าใส่ไว้ข้างหลังเก้าอี้เขาไหมคะจะได้มีคนหนุนหลัง อ่ะแบงค์เอารูปธนาคารอะสำนักงานใหญ่ธนาคารไหนก็ได้ติดใน NW ได้ไหมจะได้เป็น backup ให้เขาเนี่ยติดมุมหัวเตียง
อืม
ตรงนี้อยู่ที่ SE
อืม เพราะเขาต้องการผู้สนับสนุนไง
จริงอยากให้แบงค์สนับสนุน
อืม
ตำแหน่งเงินทองตามทิศอิงอยู่ที่ E กับ SW มีอะไรที่จะวางได้อีกไหม
เรากินข้าวอยู่แล้วที่ SW อ่ะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ถ้าเราไม่ติดรูปภาพเงินทอง
โอเค
เราก็ใช้เคสนั้นเลย ใช้เคสนั้นก็ได้อะไรคะ
คิดอะไรคิดอะไร
ก็วันนั้นที่อาจารย์กำหนดผีซิ่วอยู่หนึ่งตำแหน่งมันอยู่ตำแหน่งไหนมันอยู่ตำแหน่งไหนเออ
ใช่เนี่ย นี่ไงในในรายงานเนี่ยเขียนไว้ผีซิ่ว
หนึ่งตัวใน
เกิดมาก็เห็นเลยที่ฉันทักเมื่อกี้ไง
ประจำประจำประตูเลยพี่
อ่ะถ้าเรามีฉากโซนกวนก็วางหน้าฉาก
อันอันนั้นคืออาจารย์อาจารย์ทำอะไร
กินพลังดูดดูดพลัง
ผีซิ่วให้กินพลัง
ดึงความมั่งคั่ง
ที่
ผีซิ่วหนึ่งตัวที่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือหันหน้าไปที่ประตู
ออกเหนือ
หันหน้าไปที่ประตู
หันหน้าไปที่ประต
ก็เดี๋ยวพอูวางฉาก ถ้ามีฉากโซนกวน
ออกเหนือด้านหน้า
N E
แล้ว อ่ะวางฉากโซนกวนแล้วก็วางผีซิ่วหน้าฉาก
ใช่
ตรงกลางประจำประตูไปเลย
อืม
มีเคสที่ท่านอาจารย์สั่งแล้วเขายังไม่ได้ทำอีกไหม
เพียบทั้งหมดทั้งทุกอย่างค่ะ
ทุกอย่าง
เมื่อกี้ที่ส่งเข้าไปในดากอนทีมก็คือ
วางอย่างเดียวคือน้ำ สิ่งที่เขาควรต้องทำ
คืออีกชุดหนึ่งอะทั้งแผ่นเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไปติดต่อรับ
เอาสามทีก็พอแค่นี้ปัญหาท้องทอง
โอเคโอเค
อืม
แล้วแล้วคราวนี้จะยังไง
โอเค
แล้วก็ยังไม่ได้แก้คน
แล้วคราวนี้จะ basic เลยหรือว่า
ก็ต้องต้องต่อเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าไม่งั้นจะย้อนกลับไปตาม เพื่อตั้งให้ครบอันนี้
แต่
แต่ในเมื่อมาถึงตรงนี้แล้วก็เลยจะเอามารวมกัน
เออ เอา basic ให้เขาก่อนไหม
แล้วก็สวิตช์กาวไว้ด้วย
ครั้งแล้วครั้งที่แล้วก็เขียนเบสิกค่ะ
เอาเอาเอางี้ไหมคะ basic อ่ะ ก็ควรจะทำเพราะว่าอันนั้นเป็นแค่
เนี่ยแก้คนบ้านดาวยังไม่ได้แก้
เขาถึงยังไม่ค่อยรู้สึกว่าใครอยาก
แล้วก็ list เท่านี้ ทั้งหมดนี้คือแค่แค่นี้ ยังไม่ได้ทำเนี่ยนี่ basic แล้วอาจารย์บอกซิม very very simplify แล้วครับ
Simplify very simplify
อ่าก็ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพอลองทำใช้อันนี้
ให้ให้
ก่อนไหมที่ท่านอาจารย์สั่งอ่ะ
ก่อนไหม อืม
ทำเหวินช่างกับต้นคริสต์มาสกับกลิ่นเสียงก่อน
อ่า อะไรตรงนั้น แล้วก็ทำตามเนี้ย
อืม แล้วก็ตามเนี้ย
อืม
เออแล้ว
เนี่ยให้เสร็จก่อนชุดนี้
แล้วเสร็จเสร็จชุดนี้แล้วค่อยเอาชุดที่เราสั่งวันนี้หรือว่ายังไงไหม
ใช่ใช่ก็ควรจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่า
step สองหรือเปล่าเพราะ
อืม งั้นตกลงแหละ
step แรกยังไม่ยังไม่ได้ไงยังไม่ครบอ่ะ
อ้าว คุณเขียนไว้ไหนละเมื่อกี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยคุยใหม่
เอาแค่งั้นก็ยังไม่ต้องคิดอะไรเพิ่ม
แค่บอกแค่เมื่อกี้โชว์อะ
อืม
ว่าที่ให้ต้องให้ไปติดต่อที่ห้องเคสอะ
หรือ หรือพี่ให้เอาของพี่จะโนให้พี่นัทเขียนเป็นรวมในเล่มเดียวเนี่ยเพราะมันจะงงว่าเอาของพี่เล่มนี่
ตัวเองเปล่า เอ อใช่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 
รวมไปเลยทีเดียว แล้วพี่นัทก็แค่เพิ่มชุดนี้นะ
เพราะเมื่อกี้คุย พี่คุยกับใครอะคุยกับ
ก็จะเอาเล่มเดียวไปเลย
เออ เขาบอกว่าให้เอามารวมกันได้ไหม เป็นทีเดียวเลย ได้เดี๋ยวหนูก็ส่งให้ลุง
เคสคราวที่แล้วที่ท่านอาจารย์สั่งให้ทำ
ใช่ใช่เนี่ย คือตามเนี้ย ที่ยังไม่ได้ติดต่อเลยอะ
อืม
อืม แล้วก็ส่งให้ลุงลุงก็แค่แค่เพิ่มอันเนี้ย
ก็
เข้าไป มันก็จะเป็นชุดเดียวกันแล้ว
เพิ่มที่พี่นัทเห็นว่าโอเคนะคะ
ใช่ ก็
ชุดปัจจุบัน
เนี่ยรอชุดเนี้ยรอชุดที่กำลังมาวันนี้ละกัน
แต่ ทำเพชรเหมือนช่างเป็นไหม เพชรเหมือนช่างรู้จักหรือเปล่า
เหมือนช่าง
แม่ก็ฟังอยู่แล้วติดตามที่มันเป็นไผ่กวนอิมสี่กี่ดินสอเหลา
ดินสออะไรอย่างเงี้ย
สองแหลมสี่แท่ง
แหลมสี่ด้ามแล้วก็โคมไฟอ่านหนังสือหนึ่งโคม
คือที่ไหนไม่มีก็ให้มีบนโต๊ะทำงานหนึ่งชุด
บนโต๊ะทำงาน
มีสองไม้
ซึ่งจะ
อ่า
แหละ
ย้ายไปอยู่ทางนี้แล้วเนาะ
ที่เรามาตำแหน่งเมื่อกี้ดูแล้วใช่ไหมคะว่าโต๊ะทำงานต้องย้ายไปไหน
อ่า
อืม
จ้ะ
ย้ายไป
แล้วก็ไปหารูปธนาคาร ธนาคารจะกี่แห่งก็ได้ จะสำนัก
ที่เราใช้อยู่ที่มันไม่ให้เนี่ยที่ผู้
เออ
เออ
จัดการมันถูกส่งไปอินโด
ใช่ นั่นแหละ
หารูปจะ
สำนักงานใหญ่ไปเลย
สำนักงานใหญ่
โลโก้เหรอคะ
เออใช่
เอาตัวแบงค์
ตัวตึก
ธนาคารใหญ่จุดธนาคารสำนักงานใหญ่
ตัวตึกตัวแบงค์แล้วก็มีโลโก้ชัดๆ จะ
เออ
อืม
เป็นไทยพาณิชย์จะเป็น
รูปตึกรูป รูปตึกที่ไม่เห็นโลโก้
กรุงเทพจะเป็นศรีอยุธยาเป็นอะไรเนี่ย
คือมองดูให้รู้ว่านี่คือธนาคาร
ติดไว้ใน NW
ธนาคารสำนักงานใหญ่
ในทิศตะวันตกเนี่ยเหนือหัวเตียงเนี่ย
อืม
ติดเลย ตั้งใจติดเลย จงจงปล่อยเงินกู้ จงปล่อยเงินกู้จงปล่อยเงินกู้
แม่จะเอาธนาคารอะไร
เอามา
เอามาทุกธนาคารเลย แม่บอกเอาทุกธนาคาร
จริง ๆแล้วเนี่ยนะ ไม่ใช่แค่คือคือเมื่อก่อนอะอาจารย์มีมีแผ่นภาพที่เป็นที่เป็นธนาคารสำคัญเป็น SCB เป็นอะไรอย่างเงี้ยใช้รูปนั้นก็ได้ขอให้เป็นธนาคารสำนักงานใหญ่ซึ่งมี
อืม
power แล้วกัน
เออ
อืม
search หาจากใน
เนี่ย
Google เลย
ใช่แล้วก็ปริ้นมาติด
อืม ดูใน Google ก็ได้
เราควร
อืม
ภาพ
ทำเราควรทำ
รูปตึกสำนักงานใหญ่เขาน่ะ
ใช่ใช่ใช่ นี่
ขายก็ได้
นี่แล้วดูดูนะคะ ทุกคนเนอะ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 
เราเคยมีใช่ไหม
ค่ะฮะ
ทำไม
เซ็กซี่ไงปลดกระดุมจะส่องเพื่อ
แล้วตั้งกล้อง
อยู่กับปรับอันนี้นะปรับปากเตานิดนึง
ปากเตาคือจุดเสียบกระติกน้ำ
ครับ ไออายุเหรอ
ไปอายุเพราะทุกวันนี้ไปหมออยู่
อือฮึ
อายุที่ไหนพี่
ว่า
SW
คือตั้งที่เดิมใช่ไหม
ตั้งที่เดิมแต่ไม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 ่ได้ไม่ได้
แล้วที่เดิมไม่ได้มันเป็นหลังเก้าอี้
ไม่ไม่
พี่นะพี่นะ
อายุของคุณแม่ใช่ไหม
ต้องหาที่ตั้งใหม่เพราะตอนนี้เราเอาโต๊ะทำงานไปแล้วโต๊ะทำงาน
เจ็ด
ไม่ถ้า S E อะไรได้ไหมล่ะ
เรา
S E อื่น
SE ได้เพียงแต่ว่าตอนนี้
อ่า
SE หนึ่งเนี่ยมันก็ยังจะใกล้อยู่ดีเพราะว่าเขานั่งที่ SE สอง
ไม่ แต่ว่าแต่ว่ามันโตแล้วนะ
แล้วขอบเขต SE สองมันนิดเดียว
ถ้ามันไปตั้งอยู่กับน้ำเต้า
SE สาม
ที่สามมันลอยมันไม่ได้
เอาอายุของเจ้าบ้านหญิงถูกต้องไหม
SE สามเป็นราศีไม่ได้
มันลอยก็ต้องใน S E หนึ่งนั่นแหละ แต่ว่าอยู่ข้างๆโต๊ะทำงานมันก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
แล้วตา
มันไม่มีแล้วอะมันก็ต้องเป็น S อะ
ใช้ธงขาว มีมี
อายุคือออกเหนือนะ
ใช่
อายุคือออกเหนือ
ใช่ใช่ใช่
ไปหน้าบ้านไปหน้าบ้าน
อือฮึ
อายุ KNE ดอกไม้ถวายพระให้เจริญรุ่งเรืองนะคะส้มเก็บไว้คืนนึงแล้วค่อยทาน
อันนี้ชื่ออะไร
เงินในซองให้เขาไปทำบุญให้คน
นะ
S
ทุกคนไทยเดี๋ยวหมอไปทำบุญ
นี่นี่อยู่
S
ให้
นี่
นะคะ ขอให้มีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวย
W ใช่ไหม
ไม่เหรอ
มีความสุข มีความเจริญรุ่งเรืองสมปรารถนาทุกประการนะคะ
บิวอะไร
ดูดูกันไปก่อน
เดี๋ยวอันนี้มอบให้
ต้นไม้
เดี๋ยวพี่นัทอธิบาย
ต้นไม้ประธานประธานบ้านกับประธาน
ดูยัง
อ่าลุงอธิบายค่ะ
คน
W หนึ่งเอา S W หนึ่งนั่น
เออดูเลยนะ
อันนี้เป็นยัน
จ้าเอา
ยันกงล้ออัศนีนะครับ
ระยะไหนครับ
เป็นชุดยันพิเศษที่ท่านอาจารย์ให้พกติดตัวคือยันกงล้ออัศนีหนึ่งใบ
นี่เราให้แค่ตัววัน
ข้างหลังมีบอกวิธีการใช้นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เรียกยันหยวนช่างให้ประสบความสำเร็จนะฮะ
เดี๋ยวให้เรามี
อันนี้เรียกว่ายันมีเต็มสมบูรณ์เสมอหมายความ
คน
คนเดียว
ว่าเราจะมีทรัพย์อยู่เสมอไม่ขาดมือนะครับ
ขยาย
ค่ะ
อันนี้ก็เรียกพลังจักรวาลด้านหลังเนี่ย
รอ ไหน
คุณสมบัติก็คือช่วยปกป้องคุ้มครอง
โต๊ะนี้นะโต๊ะ
ค่ะ
ให้เรามีพลังเหมือนมีพลังจักรวาลมาช่วยคุ้มครอง
อ๋อให้เรา
อันนี้
ค่ะ
อันนี้คือไปเคลือบแล้วก็พกติดตัวได้ก็พกติดตัวไป
ค่ะ
นะฮะส่วนอีกชุดหนึ่งเป็นยันอาถรรพ์สามชิ้นด้วยกันนะครับ
นี่ท่านท่านอาจารย์ประจุพลังไว้
อืม
ยันสีแดงนี้นะครับ
ค่ะ
สีแดงนี้ครับ เป็นยันเกี่ยวกับการทำธุรกิจออนไลน์ เช่นเราจะทำติดต่อทางเรื่องของการค้าขายทางแพลตฟอร์ม TikTok Facebook Line ต่างๆ ก็คนที่ทำเนี่ยให้พวกนี้ติดตัวไว้ คนที่เป็นแอดมินอะไรเงี้ยที่ทำพกไว้นะครับ ส่วนสีดำนี้นะครับ เป็นยันเกี่ยวกับเรื่องของการทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว อันเนี้ยจะบอกว่าตั้งไว้ทางซ้ายของโต๊ะทำงาน ก็ของคุณแม่ก็คือเนี่ยเรานั่งปุ๊บทางซ้ายโต๊ะทำงาน เราจะไปใส่กรอบวางตั้งให้เห็นอ่านะครับอ่าใส่กรอบเล็กๆส่วนนี้ก็เรียกเป็นยันช่วยในเรื่องของการเล่นหุ้นลงทุนเกิดทองคำอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ให้ได้ผลกำไร วิธีการใช้นี่ก็อยู่ด้านหลังนะฮะเราจะดูรายละเอียดแล้วก็ใช้
ให้ดูว่าตอนนี้นะคะ
พี่นะ เมื่อกี้ตอนแรกบอกว่าให้ห้อย
ลูกศิษย์
ไอ้ลูกแก้วอะไรตรงนี้นะคะ
ที่เชิญ ทีมงานของอาจารย์หมา
ตรงนี้
ตรงนี้
ตรวจบ้านนะคะ
จะได้
นอกจากจะได้ใช
เพิ่มจะได้ดันอัน่นี้และ
ไม่นะลูกแก้วห้อย
และ
อันนี้ไม่ต้องห้อยครับ
ได้ยันสามใบเนี่ยนะเล่นหุ้นเล่นหวยอะไรเนี่ยนะ
สองใบนี้หลอก
นะ
ได้แล้วแล้วยังจะได้ชุดนี้ ชุดแห่ง
แต่ทุกคน
เรียกความสำเร็จทุกประการเลยนะ
ใช่อันนี้
นี่
ยัน
ท่านอาจารย์ประจุพลังไว้
อิ่มเต็มสมบูรณ์ จริง ๆยันนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
เหมาะอย่างยิ่งที่จะใส่เซฟหรือในใส่ในถังข้าวสาร
อืม
นะคะ อ่ะอิ่มเต็มสมบูรณ์
อ่า
และต่อไปเป็นยัน
นี่ ขาดไม่ได้เลย
วนช่างนะคะ ยันแห่งความสำเร็จ
อ๋อหนักมาก
ยันหวนชาติยันแห่งความสำเร็จนะคะสำหรับพกติดตัวอ่ะยันนี้ ยันนี้นะคะ เหมาะกับไปการเจรจาค้าขายธุรกิจหากต้องการความสำเร็จแย่งชิงความเป็นหนึ่งพกยันนี้ติดตัวไป
อืม
ต่อไปยันกงล้ออัศนีหลายคนนี่คุ้นเคยนะคะ
นี่
เพราะเป็น
อันนี้คือที่สุดแล้วเนี่ย
ยันปกป้องคุ้มครองคลาดแคล้วพยานอันตรายทุกประการนะคะทั้งหมดนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
อือฮึ
เหมือนคาถา
ค่ะ
ส่วนยันนี้นะคะ ยันพลังจักรวาลหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะ
อืม
ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นยันที่จะควบคุมขจัดความเป็นอัปมงคลขจัดพลังห้าผีทำให้ครอบครัวสุขสันติ เกิดความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อม ช่วยให้ได้มีดวงชะตาชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ช่วยให้เกิดความมั่งคั่ง ช่วยให้เจริญก้าวหน้ามีอายุยืนยาวปลอดภัยจากสิ่งทั้งปวง
อืม
ยันนี้จะติดจะวางไว้ที่โต๊ะทำงานก็ได้ หรือว่าจะพกติดตัวก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
อืม ค่ะ นี่เจ้าบ้านได้ไปอีกหนึ่งชุดเลย
สี่แผ่นนี้เลย
ใช่ค่ะ เท่ากับได้สองชุดหนึ่ง
อืม
กับสามใบนั้น